ผู้จากไปแล้ว ลองไว้พี่น้อง เสียงของเสียงของชีวิต
ได้ค่ะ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  เรียบร้อย
ตอนนี้แฟนคลับเดินทางไกลนะฮะ
ผ่านพัน โอ้น้อง อ่อนนั้นเคยรอ พี่ยังไม่ลืม โอ้แม่สาว ขอบคุณครับขอบคุณครับ ฟังเพลงเก่าที่ทอดกันเอาเก่าแต่คุณหลักแค่หาสิบปี อ่ะ จ้างไรวัน
ก็ขายด้วยกันไม่ใช่บ่อซอส ขายด้วยกันกับแก แล้วมันยังเยอะค่ะคนละไม่เล่นแต่ได้ ไม่ได้มาหลายดอก นี่พี่มาเดียว
เล่นแล้ว
เดียวมากเลย
ปล่อยก็มาแล้วนะ
พี่ตาพี่ตาอุดหนุนให้มาเดียว
ปล่อยติดตามก็มาแล้ว
อุดหนุนให้มาเดียวหน่อยพ่อตา พ่อตา
เอฟ ซี นะครับผมถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่ไม่สามารถมาร่วมงานได้
เอาของงานดิ แม่เท้า ไปแล้วไปแล้ว อุดหนุนเอามาเดียว
ร้อยสี่สิบเก้านะครับ
เอ๊ะเด็กเดียวเลย
เขาหูกัน โตเกียว เอาอยู่
เอาบรรยากาศตอนนี้ครับ ที่
นอนบ้านหมอนได้แล้ว
นักร้องเขาเสียงแหบ
กับหมอนได้แล้ว
อ่ะ รอนักร้องลุงคนมา อันนักร้องอายุหน่อยนี่พักผ่อนได้ปาดพัก เสียงสีแหบเสียงแหบ เออเอาดาวพระรอนให้ฟังได้ละครับแม่
ป้าคือมวนแท้ มาด่าลองให้ฟังให้เพลงหนึ่ง เดี๋ยว กด ทำไล่พบตีสัตว์
ทีมไลฟ์สดนะครับเป็นบ่าวภูไทยนะครับผม ทีมงานบ่าวภูไทยสตูดิโอนะครับ ทีมไลฟ์สดในวันนี้นะครับ
บ่มีแบบตาเหลียกใจเขาบอก
นอนตาเหลียงนะครับ
มอ
ไซค์ผมเหรอผมเมื่อกี้ผมอาศัยเขามาเหมือนกัน
สรุปบ่มีครับลูกพี่สรุปบ่มีความหมายคือ
บ่มีมอไซค์ค่ะ
ถ้าไม่มีมอไซค์ผมก็เดินมา
เออสรุป
มีอยู่มอไซค์อ่ะมีตาเสาอ่ะ เดี๋ยวนี้รถบัสเกมนี่เนี่ย เอาว่าไง
โอ้มวนนี่กี้สุดยอดเลยวะ
ยังครับยัง ไม่มีค่ะไม่มี
ครับผมอาจารย์แม็กกี้นะครับผมนี่คือไอดอลผมครับเป็น ทีมแนวล่าเรื่องแรก
ติ่งเลย
ไอศครีมรอพ่ออธิตาอยู่นะ
ฮะ
แม่ค้าไอศครีมก็รอพ่ออธิตาอยู่นะ
ไอศครีมไหน อ๋อเพิ่นยามบ่
เป็นยาม
บ่ได้บ่ได้มื้อนี้ผู้กำกับไปอยู่ตัว
เอ้า โอ้ แล้วเดี๋ยวถามมา ผมเพิ่งหนูหญิงมาก
มือใจสุดสีสมเด้
มืออื่นได้ดูสีสม
มือคืนใจสุดสีสมโอ้ยข่อยบอกแล้วว่ายัดแต่น้อย ห่วย
อายุแม่งนั่นมันหน้าอย่างไรแม่ง
โอ้พี่ยังอยากจะไปห้องน้ำมาปวดเยี่ยว ปวดฉี่
ไปที่ไปที่ดู
ไอ้ไอ้เง่าไอ้เง่าพูดสั่นๆนั่นไหม
ไหนพี่ยาวด้วยเนี่ย
อ่าพี่ยาวตัวสั้นๆน่ะ
พี่ยาว
มาแล้วครับ ยาวเป็นกระเบิง เอามาลองสักเพลงก่อน สวัสดีครับเอาลองสักเพลง ตอนนี้พักอยู่นะครับ นี่อุ๋งอิ๋งคอยร้องเพลงคอยเล่นแมวล่าอยู่นี่นะฮะ
ต่อไปนี้ฟังเพลงแพรจ๋า แปลแปลเจ้า ช่างเปลี่ยนผัน ก่อนเราเคยรักกัน ผูกสัมพันธ์ ไม่ตรี จะ รักแน่ จากแปรนั้นคงไม่มี เรารักกันอยู่ดีๆ น้องพี่เลยมาเปลี่ยนแปลง คน หลอกคนใคร จะทน อยู่ไหว เจ้านั้นแปล เปลี่ยนใจ แปลเจ้ารักใคร กันแน่ เจ้าลวงหรือหลอกรู้หลอกหลอกอะไรครับ ไม่แค่ตัดสินใจ จริงแน่ น้องแปลจะเลือกเอาใคร เจ้ารักพี่หรือน้องจะรักเขา แล้วแต่ใจ ของเจ้า พี่ไม่ว่า อะไร พี่คนไม่หลอกเหมือนดังต่อดน ไฟ แต่รักจริง จะบอกให้ ไม่สนใจก็ช่างแปล
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
คนหนอ คนช่างหลอกกัน จริงหนอรักเดียวยังไม่ พอ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
หลอกให้รอเลยไม่
จากช่องบ่าวเดช ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ครับ หนังคายอ้อนะครับ
เคยสัญญา